สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมนะผู้ชมวันนี้ผมมากับทุเรียนนะฮะผมจะไปพาทุกคนเนี่ยไปฝึกเล่นฟาร์มาส step นักแข่งด้วยกันเพราะว่านักแข่งเพิ่งสอนมาก็คือ ยิงยังไงแบบไม่ต้องสับ scope แต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ step นี้นะสามารถเอาไปฝึกฝนกันได้นะผมทุกคน วันนี้ผมจะเอา skill หน้าของลอล่าไปช่วยในการเป้าดูดอ่าลูน่าช่วยในการลั่นส่วนอีกสอง skill ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะผมวันนี้ก็ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญวันนี้ก็ฝากมาเดิมเพจซื้อขายดีช่องทาง Facebook Fanpage ของ ซี ยู เนี่ยสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ไอ้โถผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของ YouTube ด้วยผมไปเลือกซื้อกันได้นะจ๊ะไปรับชมเกมกันไปเอาละฮะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วกับ map Next Chera วันนี้เนี่ยผมพาตัวหน้าของน้องทุเรียนมาด้วยนะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแบบว่าแนะนำเทคนิคในการเล่นฟาร์มาสแบบง่ายๆ step นักแข่งให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คนไม่ลงเยอะชิบหาย มันจะมาลงแย่งปืน เอ็ม โฟร์ กันแน่ๆเลยผมว่าได้ไง อุ้ย ระวังนะทุเรียนอย่ามาเอาเจ้าเจ้าโอ้โหทุเรียนลาด ลาดต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ย อุตส่าห์มันตัวเย็นแล้วเมื่อกี้ เวลามันติดตัวเนี่ยเขาคนมันชอบเรียกกันว่าตัวเย็นนะผมไอ้พวกนักแข่งนะ อุ้ยนั่นไง โอเคโลไปหนึ่งอุ้ยแล้วก็มีคนเดียวโอ้ยโอ้โหเอเคสวนหัว ชิบหายละโอ้ยไอ้ขนูหนุ่มขลูน้ำอะไรก็ไม่รู้นะฮะอุ้ยแต่ว่าทุเรียนมีตังอยู่หกร้อย เอาละไม่เป็นไรก็ดูทุเรียนชุบเราขึ้นมาแล้วแล้วก็กลับมาลงมาล้างแขนมาต่ออุ้ยนี่ไงผมลงมาก็มีนั่นนี่เลยยูซี่มาสาว ยังไม่เติมยาหรือเปล่าเติมแล้วนี่หว่าโอ้โห ไปไหนอะวิ่งไปไหนอะเออไกลจังไอตัวผู้ชายอยู่ไหนวะ ตัวผู้ชายอยู่ไหนไม่รู้ต่อยต่อยเพื่อนมัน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 ต่อยต่อย
ไปตรงนั้น Kill.
องุ่นฮัฟฟู เอามาของเอาของมาก่อนฮัฟฟู อุ้ยซ้ายมือก็เดือดจัดเลยน่าต้องไปช่วยเรียนก่อนครับตอนนี้ แต่ไม่ใช่อย่างอื่นอย่างใดเราจะไปซื้อปืนแต่ไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าในตู้มันมีขายอยู่สามร้อยไม่ได้ฟาร์มัดเลเวลสามมาแล้วก็ดู อุ้ยหน้ามือก็สู้กันอยู่นะครับ ฮะ เอ้า เอ้า
Triple kill.
เรียกเขาไม่ได้บอกว่ามีคนอยู่ตรงนี้ เกือบไปแล้วนะครับเกือบตาย ผมนึกว่าฝั่งนู้นยิงมาด้วยซ้ำนั่นนะเมื่อกี้ไม่ได้หันมาดูเลยนะฮะ เก็บของเก็บของก่อนตอนนี้มีหนึ่งพันหนึ่งร้อยพอดีเลยซื้อนะของ scope สี่ได้ด้วยนะครับ อุ้ยเมื่อกี้มันยิงยิงไอ้วอลผมทิ้งนี่หว่าฝั่งนู้นน่ะ โหดร้ายเกินเลยพวกนี้อ่ะซื้อมาก่อน scope สี่แล้วก็ซื้อโดนซื้อแม็กลั่นซื้อยาใหญ่โอเคซื้อตาล่าด้วยโอ้โหตังค์ไม่พอซื้อหมวกก็ไปซื้อตาล่าทำไมวะเนี่ย อุ้ยโดนครับ บนหัวพวกผมมีคนมา เอาปะไรหนุ่ม เอาปะไรหนุ่มเออนี่ทุกคนยิงรัวๆแบบนี้ไปเลยแบบว่าไม่ต้องสับ scope เพราะว่าการสับ scope เขาบอกว่ามันจะทำให้ยิงช้าลงนักแข่งบอกมาอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วก็ดูก็ลองพิจารณาดูกันเอาเองเออ โอ้ศัตรูมันกองกันอยู่สามตัวสี่ตัวเลยมั้งน่ะที่ไหนวะมันกองกันตรงไหนวะ วิ่งใต้น้ำเหรอ เดี๋ยวพวกมาดูดิ อ๋อฝั่งนู้น นี่ให้ยิงไปอย่างนี้เลยก็ดู ไม่ต้องสับ scope นะผมทำให้หลุดเป้าอ่ะ ยิงอย่างนี้ไปเลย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 ก็คือแบบเลื่อนเอาเองเลื่อนเอาเองเลื่อนเอาเองอ่ามันไปโดนละไม่ทันละนี่คือไม่ทันละเดี๋ยวเราต้องแบบว่าอ่าดีเครื่องดีดตามไปนะโอ้ทุเรียนตามนี่ก่อนเดี๋ยวเรียบวิ่งไปนั่นเดี๋ยวโดนมัน ตามมาโอ้โหกระสุนเหลือยี่สิบแปดนัดชิบหายแล้วเปลืองกระสุนเกินปืนนี้ข้างในเมืองจริงๆยังไม่หมดนะแต่ผมจะไม่สนใจนะผมผมจะไปสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมมาดีขึ้นตู้เลย มันชุบกันแล้วมั้งนะผมว่านะ ชุบไปยังวะ วิ่งอยู่ใต้ตู้อยู่ วิ่งอยู่ใต้ตู้เราอยู่ใต้ตู้อยู่ตรงนี้ อุ้ย สวยทุเรียนสวยเออสามัคคีสามัคคีอะไรมาตอมหน้าวะเนี่ยโอ้โอ้ยแมงเลยมาตอมหน้าก็ไม่รู้นะฮะ นี่เป็นแมลงแบบว่าผมเปิดหน้าต่างไว้ไงวันนี้มันก็เลยเข้ามาทางหน้าต่างเอาละตอนนี้ฟาร์มมาเราก็ได้ส่งพลังสุดๆแล้วพวกเราได้ได้หน้าของจับสามฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจับสามหายไปไหนอ่ะอย่าบอกนะทุเรียนเก็บไปโอ้ยทุเรียนเก็บจับสามไปอะก็ดู จบเลยไม่เป็นไรครับซื้อตาลาใบก็ได้มันชื่อว่าอะไรเนี่ยรักแพตตี้รักปาร์ตี้อ๋อรักปาร์ตี้ไม่ใช่แพตตี้นะ อ๋อศัตรูอยู่ข้างด้านของฟาร์มโทเปียเลยนะมีรถปะเนี่ยมีแต่รถจิ๊บโอ้ยตายเถอะไปเก็บแวะเก็บของกันกันอุ้ยเดี๋ยวว่าศพนี้มันมีหน้าของกุญแจด้วยครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดตู้เลยเพราะศัตรูที่กำลังมุ่งหน้ามาหาเราเหมือนกันอุ้ยแล้วทุเรียนวิ่งใส่เลยเหรอห้าวเกินคนที่ห้าวเกินเดี๋ยวทิ้งของก่อน โอ้ทิ้งก็ไม่ได้ผมต้องใช้ปืนลูดนะจริงๆอ่ะเพราะว่ารอบเนี้ยมันเขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ ทุเรียนจัดไปแล้วไม่ต้องถึงมือ
Oh my god.
เทเลย คือปืนลูดมันมันเปลืองกระสุนไงแล้วควรเล่นคู่กับปืนลูกซองเออเพราะลูกซองเนี่ยมันแบบกระสุนมันใช้น้อยไงสิบยี่สิบนัดมันก็พอแล้วอ่ะแต่พอปืนลูดมันต้องแบบใช้ประมาณร้อยนัดขึ้นนะฮะ ศัตรูอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะอยู่ข้างหน้าตรงแถวๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะสนามบาสไปเดี๋ยวมุ่งหน้าไปสนามบาสดีกว่าแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าฟาร์มาเนี่ยเป็นปืนที่อัดตัวได้แบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยใช้ปืนอะไรในการดันแรงกันในช่วงต้นซีซั่นนี้หรือว่าไปปลายซีซั่นนี้ ชุบแบบ ชุบแบบดิจิตอล ชุบแบบดิจิตอล โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามาละอัดตัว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 หนีฮะไอ้ชาย อืม มันจะมีเขียวชุบปะวะ โอเค ดูรูปอยู่อะไรมันดูรูปอยู่อะไรก็ไม่รู้นะไม่ต้องดูแล้วรูปไอ้หนุ่มเอ้ยตายไปซะแม่งเกือบเอาพวกกูตายสองคนแล้วนี่อ่ะในตัวหน้าของตัวตาร่าสังหารมาละไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวตาร่าสังหารของเรานะฮะ จากอะไรทุเรียนกระเป๋าสามเรามีแล้วไม่เอา อ่ะตอนนี้เราก็อัพลูกซองมาเป็นเลเวลสามแล้วนะคนดูมาทีนี้ก็อ่ามาเอาหน้าของตาล่าไปต่ออ่าเปิดตาล่าเลยอยู่ไหนอ่ะโอ้โหวิ่งกลับไปอีกแล้วอยู่ในวงไม่เป็นไรไปหามันดีกว่าเอาละตอนนี้ศัตรูมันก็เหมือนจะแบบกระดิบกระดิบเข้ามาหาเราอยู่นิดนึงนะแล้วข้างหน้าเราก็มีโดรนด้วยนะฮะอุ้ย ตัวนี้มีคน ยิง ยิงแบบนี้ก็ดูดิยิงรัวๆไปเลยยิงรัวๆไปเลยยิงรัวๆไปเลยไม่ต้องสับ scope นะครับ มีอีกเหรอนี่ทุกคนดูแบบฟาร์มาสมันแรงมากเลยอ่ะดูดิเวลาแบบแรงแบบแรงเกินอ่ะคือมันดีดทีนึงคือแบบเป็นร้อยอ่ะสามนัดถ้าโดนเต็มๆตัวคือมีแบบ damage เกินร้อยแน่นอนอ่ะดูดิดูนะ น่ะน่ะน่ะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนดึงสลักระเบิดนะครับตรงไหนโอ้ โอ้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  ไม่โดนอันนี้คือไม่โดน นี่เอ้ยจริงๆเรา scope ไปให้โดนก่อนค่อยยิงก็ได้นะแต่เมื่อกี้ผมแบบรีบยิงไปเลยเป้ามันก็เลยไม่จับนะฮะ แต่ว่า skill แรกของอ่าลอล่าก็ช่วยได้ระดับหนึ่งทุกคนนี่ skill นี้เวลาเราแบบยิง scope ไปไกลเนี่ยจับ scope แล้วแบบกดยิงรัวๆเนี่ยเป้ามันจะตามอยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับ skill นี้ก็ดีสำหรับปืนหลายๆปืนที่ผมให้เล่นให้ทุกคนดูเลยอะไรนะปืน เอส อาร์ ทุเรียนเรียกปืนอะไรมา เอส อาร์ น่าจะเป็นปืนนี้แน่เลยปืนเขาเรียกว่าปืนระเบิดป่าวะ เอส อาร์ คือปืนอะไรอะคอนโดช่างมันเดี๋ยวไปซื้อตาล่ากันต่อดีกว่าไป แต่ทุกคนเมื่อกี้เรามีตาล่าสังหารตรงนี้ใช่ปะมันเพิ่งตายไปนี่เนาะเออมันเพิ่งตายไปเนาะ เอาละเดี๋ยวเราต้องปล่อยโดรนเข้าไปเช็คก่อนฮะเราปล่อยโดรนพร้อมกันโอ้ยนี่ไง มีไอซวออยู่แล้วก็กล่องสลบนะผม ไอซวอกับกล่องสลบ มีตัวอยู่ในตู้
ไปตรงนั้น
ทุเรียนมีตัวในตู้
พบศัตรูแล้ว
เนี่ยในตู้มีคนเนี่ยเวลาเราซูมไปแล้วกดยิงเลยนะไม่ต้องสับ scope เดี๋ยวคนดูสับ scope จะทำให้ยิงช้านะนักแข่งเขาบอกมานะครับ บอกมันอย่างงี้นะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ มองไม่เห็นนะฮะ อ๋อ อ๋อพี่ชายเขามีนี่ เนี่ยแต่ถ้าเจาะไอ้วอลก็คือสับ scope แม่งไปเลยแล้วแหละ มันมีตัวอยู่ตรงนี้อ่ะ เมาหลอนนะคนดู อุ้ย สวยสวยสวยทุเรียน thank you มากเลยทุเรียน มันกำลังจะวิ่งหนีทุเรียนโอ้โหวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ยไม่ทันนะฮะ แม่งเอ้ยทุเรียนได้ครบมาถ้าทุเรียนไม่ครบเมื่อกี้กูรักกูตายเดี๋ยวนะต้องเดินอุ้ย อาตัว อ่า ทุเรียนช่วยอีกแล้ว <laughs> ไม่งั้นเราตาย ผมเป็นคนหนึ่งที่ยิงฟาร์มมาผมจะติดสับตะโขบไงแล้วคือนักแข่งเขาบอกว่าอย่าสับตะโขบก็เลยแบบอ่ะลนอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะว้าวุ่นเลยเออก็ว้าวุ่นเลยทีนี้นะผมอ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องสับตะโขบแล้วคือว้าวุ่นเลย เราขอมากันเราขอมาก่อนโอ้เมื่อกี้เขาเรียก เอส วี ดี ยิงตัวเราแบบตุ๊กแป๊บตุ๊กแจ๊บก็เจ็บอยู่นะเมื่อกี้เม็ดเดียวก็แบบห้าสิบกว่า damage นะผมแต่ก็สู้ฟาร์มาไม่ได้นะจริงๆอ่ะ ยืนในฟาร์มาเหมือนกัน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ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 อืมอ่าตายครับตายวงไปไซหนุ่มยาไม่มีทนพิษบาดแผลไม่ไหวใช่ไหมล่ะก็ตายไปเลยสิครับ เดี๋ยวผมจะดีขึ้นบ้านแดงตัวนี้แล้วกันนะเพราะทุเรียนไปเปิดใครก็ไม่รู้ในวงนะผมอันตรายมากๆเลยเปิดคนในวงเนี่ยเราเนี่ย ชุบอ่าดีดมาก่อนดีดมาก่อน โอเคดีดมาด้วยกัน อ่าอุ้ยถือว่าได้อยู่นะครับวงอยู่ฝั่งพวกผมนะตอนนี้ มีคนไหมไม่มีเนาะ ดวงก็ไม่มีอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว มันอยู่บนโลโบหรือเปล่าจุดยอดฮิตของแผนที่นี้คือบนยอดโลโบ นี่ไงศัตรูสู้กันอยู่ทุกคนยิงอย่างเงี้ยยิงแล้วก็แบบไม่ต้องตัดตะโขบแต่ว่ารอบนี้มันติดกระทะนะครับผม แน่กระโดดยิงด้วยกระโดดยิงด้วยไม่รอดหรอกนะ ไม่รอดหรอกครับไม่รอดหรอกครับ นี่บอกเลยฟาร์มาสเนี่ยสายอัดตัวโนหนึ่งของเจ้นะครับผมของจริงของแท้อย่าพูดว่าของแท้เป็นออกเสียงของแจ้เฉยเลย ฮะ ระเบิดมาจากไหนอะฮะ ใครปาระเบิด ให้เขาดูใครปาระเบิด อ๋อข้างบนมีคนเหรอ ไม่ดีมั้งทุเรียนเปลือกระสุนนั้นไปเจาะมันทำไมเนี่ยไม่ต้องไปเจาะมันอ๋อข้างล่าง เอาลวกโอ้โหไอวอลปุ๊กปิ๊กมาก เอาไปไรหนุ่มหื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 ม หืมมีเครื่องดีดไหมเนี่ยเราไม่มีเครื่องดีดหรอถามก่อนทุเรียนเรามีเครื่องดีดไหมอะ วิสะพานมาสะพาน
ไปตรงนั้น
ใช่ใช่ข้างบนก็ดาวไปแล้ว ไม่รู้ว่าเรามีเครื่องดีดหรือเปล่าตรงนี้มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ศัตรูเหมือนจะมุดใต้อุโมงค์ไปแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไง อ่าไอ้คนนี้มันจะคานลงมา ใต้เท้าเรามีคนทุเรียน มันจะขึ้นตรงนี้ระวังนะ โอ้ยเราตกทุเรียนระวัง ชิบหายละ ไอ้หนุ่ม เอออ้าวตัวสุดท้ายนี่หว่าโอ้โหเรียบร้อยก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่นฟาร์มาก็ประมาณนี้ลองไปฝึกฝนกันดูได้ก็ดูผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งฝึกเหมือนกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย